สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบปะกันกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าเนาะครับเนาะ กับยามเขาแรงครับคำๆนะครับผม บ่ได้เปิดคลิปแต่ที่แรกเนาะ เจ้าแหลมปีจัดให้อีกแล้วครับผม เฉลย มาหอดคู่เอาคู่เอาเลยครับปล่อยคาล้มอย่างเต็มที่เนาะ แต่เจอเจ้าแหลมปีเข้าไปครับ เรียบร้อยครับผม หมายตีนบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็สวัสดีปีใหม่เนาะน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ปีหกห้าครับผมแต้มแรกของปีมาแล้วครับ จัดโดยเจ้าแหลมปีนะครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานพาไปเบิ้งครับ ใส่เวลาประมาณสี่สิบนาทีครับผม บ่รู้ว่ากล่องสีท้ายบ่นะครับบ่าวอีสานบ่ได้ท้ายกล่องตัวนี้สำรองไว้เลยครับ มาคำๆเนาะพี่น้องเนาะเป่าใส่ครับอย่ามันคำก่อน ไม้ตีนบานครับสายเหนียวเนาะ เจ้าแหลมปีเก็บอีกแล้วครับ ขาล้มดีอยู่เด้ครับนกแถวนี่ เสียงดีพร้อมนะครับ ถ้าบ่ผิดตัวน่าจะเป็นนกกุกหอยอีกคือกันนะครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ จัดทำโดยเจ้าแหลมปีครับผม ติดฟังนี่เนาะ ฟังข้างนอกครับ ยางโหดครับตัวนี้ เถียงกันสักพักเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ้งกล้องก่อนครับ <laughs> มันถ่ายให้บ่ โอเคครับผม กล่องถ่ายให้นะครับนี่ครับ สี่สิบสองนาทีครับใส่เวลาเนาะ ที่แรกนึกว่าแต่สิบ่มีนกครับผม บ่าวอีสานถ่าบักโดนครับเจ้าแหลมเจ้าแหลมปีขันโยนโยโดนครับ จังมานะครับผมสงสัยไปหากินครับ ช่วงแรงเนาะอีตะเวนสิลงแล้วเด้ครับนี่ เจ้าแหลมปีมาอีกแล้วครับผมแต้มแรกของปีหกห้าเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานไปเอาลงไม้เบิ้งครับผมสักครู่ครับ หมานอีกแล้วครับ
เสียงดีนะครับตัวนี้ เสียงเสียงหน่อยไปหาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะของของครับ เสียงสังวานดีครับ ตัวนี้บ่าวอีสานได้ยินตั้งแต่ตอนเขาเหลืองหมดครับแต่บ่มีโอกาสได้มาใส่มันครับ นี่แต่ขี่กายเนาะ เห็นว่ามันเหนียวครับก็เลยตัวใดก็มาต่ออ้าวนี่ก็ บ่ค่อยเข่านะเอาเจ้าเลี้ยวมากก็เข่าแต่ก็บ่เหยียบครับ ใส่ลำโพงก็มันก็รู้แล้วครับ อู้อย่างงามเลยเด็ดพี่น้องตัวนี้ สุดยอดครับผม เดี๋ยวสักครู่ครับ
นี่ครับผม โอ้เห็นของดีเลยครับ เสียนสอเต็มหน้าเอิกนะครับผม นี่ครับเห็นบ่ สี่หาจุดครับ เด่นชัดเลยนะครับผม สู่กันสักพักนะครับ อยู่ปลายเนาะอยู่ยอดครับเห็นจะกระโดดลงมาลงมาคู่กันยกหนึ่งครับผม เจ้าแหลมปีบ่รู้ว่ามีอ่างมาได้แต่มือหึงครับผม เวลาสู่กับนกป่าน่าจะมีอ่างมานำครับ <laughs> นี่ครับ รูปไม่หล่อครับ อาศัยความหมานนะครับผม เจ้าแหลมปีนะครับ ตัวตนของเขานะครับเบิ้งเอานะครับผม จัดอีกแล้วครับแต้มที่แปดนะครับผม แล้วก็เป็นแต้มแรกของปีหกหาเนาะ บ่าวอีสานบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนครับผม ค่ายุ่งยากหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ป่านนี้ก็เริ่มมีเวลาแล้วล่ะครับก็สิออกให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับผม จังใดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวอีสานสายล่าเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่ยังรับชมกันอยู่นะครับผมพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งนะครับตัวตนนะครับผมว่าสีงามส่ำใดครับ สักครู่ครับ นี่ครับพี่น้อง เสียนสอครับ เบิ่งได้ครับนี่ ก็บ่หลายจุดดอกครับแต่ว่าก็มีนะครับ ข้างนี้เด้ ข้างนี้ก็มีครับผม นี่ครับ ต้องเบิ่งในตอนยืนเนาะพี่น้องเนาะจังสิเห็นชัดครับแต่เห็นซ้ำนี่ก็ถือว่ามีแล้วครับนี่ ของดีครับผม อย่างงามครับนกตัวนี้ แข้งขาบักยางใหญ่ครับเบิ่ง หางเด้ครับ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองครับ มีบัวเอียงก่อนครับนี่บัวแต้มจางๆนะครับ อีกสองจุดครับผม สนับปีกที่จัดเลยครับตัวนี้ หัวนี่แหละครับตัดๆเนาะ นกตัวนี้บ่าวอีสานได้ยินไหวอยู่ครับมันขันโยนกุกหอยนะครับผม เสียงหน่อยขึ้นไปหากลางเนี่ยแหละครับเสียงมวนๆเลยแหละครับตัวนี้ ตามได้ยินเนาะพี่น้องเนาะมันอาจจะบังแน่ครับอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผม เพราะว่านกไม้บ่าวอีสานกับวันเด็กกาติดกล้องนะครับ เดี๋ยวกาว่าให้เขาเก่งให้เขา เล่นได้เต็มที่เดี๋ยวบ่าวอีสานติดติดกล้องให้เบิ่งชัดๆนะครับผม นี่ครับเจ้าแหลมปีครับแต้มที่แปดเนาะของปีหกห้าครับผมแต้มแรกของปีน้ำครับ นกแดงดีครับตัวนี้ดากเหลืองนะครับ นี่ครับเบิ้งเอาโลดครับ สนใจก็ สอบถามบ่าวอีสานได้เนาะแบ่งตลอดครับผม นี่ครับ เอาคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะถือว่าหมานคือเก่าครับมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวครับมื้อนี้ ค่ำแล้วครับเนาะ นี่ครับอีตะเวนลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวอีสานสิกลับบ้านครับ ก็สุดท้ายนี่ก็ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะครับผมหวังว่าสิบ่ลืมกันนะครับผมบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับ ก็สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับมีความสุขทุกๆท่านนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวอีสานก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ครับผมไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ